บ้านครอบครัวนกสินจัย เป็นอีกหนึ่งคู่รักดาราที่ใช้ชีวิตคู่กันมาอย่างยาวนาน จนตอนนี้เป็นคุณย่าคุณปู่ที่ยังสวยหล่อเฟี้ยวฟ้าวกันน่าดูสำหรับนกสินจัย นกฉัตรชัยเปล่งพานิชซึ่งเรามักจะชินตากับลุคแต่งกายสไตล์เนียบๆของทั้งคู่อยู่เสมอค่ะ แล้วอย่างนี้บ้านนกสินจัย นกฉัตรชัยเปล่งพานิชจะเนียบตามสไตล์ของทั้งคู่กันไหม ตามมาชมบ้านเดี่ยวสองชั้นของทั้งคู่ในหมู่บ้าน นิชดาธานีกันค่ะ ครอบครัวเปล่งพานิชเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่มักจะแสดงออกถึงความจงรักภักดี มีจิตใจผูกพันกับสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างแนบแน่น ในส่วนของห้องดูทีวี ติดตั้งเฟอร์นิเจอร์แบบ built-in เจาะช่องไฟบนเพดานตามตำแหน่งต่างๆ เพื่อให้แสงกระจายทั่วห้อง เป็นบ้านที่เต็มไปด้วยหนังสือรูปทรงของห้องดูทีวีค่อนข้างเก๋ ไม่ใช่พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า หากมีแต่มุมหักโค้งให้มิติความรู้สึกของการอยู่บ้านด้วยมุมมองที่แตกต่าง โซนห้องครัวเป็นห้องครัวแบบเปิด แต่เนื่องจากลักษณะการใช้งานภายในห้องครัวไม่เหมาะกับการปูพื้นด้วยไม้ปาเกต จึงแยกพื้นที่ของบริเวณโซนครัวด้วยการปูแกรนิโต ซึ่งดูแลรักษาความสะอาดและทนต่อความชื้นได้มากกว่าไม้ปาเกต เป็นบ้านหลังใหญ่ของครอบครัวดาราที่แสนอบอุ่นสวยงาม และน่าอยู่อีกหลังนึงเลยทีเดียวค่ะ ด้านนกฉัตรชัยและนกสินจัย ได้มีบุตรด้วยกันสามคน ได้แก่การสิทธิโชค เปล่งพานิช บอม ทิชากร เปล่งพานิช และดอมพีระดล เปล่งพานิชค่ะ ปัจจุบันบรรดาทายาทของนกฉัตรชัยและนกสินจัยนั้น โตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้ว และที่หลายคนทราบกันดี ทางด้านดอมพีระดลบุตรชายคนเล็กของฉัตรชัย และสินจัย ที่ได้เข้าแต่งงานกับแฟนสาวชาวต่างชาติ ลินดาเชอร์มิดแต่ก็สุดท้ายชีวิตคู่ก็ต้องจบลงเมื่อทางด้านลินดาเชอร์มิดได้ออกมาประกาศว่าหย่าขาดกับอดีตสามี ด้วยเหตุผลที่ทั้งคู่อาจจะยังเด็กด้วย ส่วนบุตรก็ช่วยกันเลี้ยงดู ด้านลินดาก็ออกมาเปิดใจถึงสาเหตุการเลิกลาในครั้งนี้ผ่านรายการดังเอาไว้ว่า อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยวัยเราที่ยังเด็กด้วยกันมากๆ แต่เมื่อเขาเกิดมาก็ไม่ได้มีใครเสียใจเลย แต่ณปัจจุบันที่เลิกกันก็อาจจะเป็นเพราะโตขึ้น ต่างคนต่างอยากมีชีวิตที่อิสระก็เลยตัดสินใจแยกทาง อีกทั้งทางด้านลินดายังบอกอีกว่าครอบครัวแม่นกพ่อนกดูแลเราดีมาก support เราทุกทาง เลิกงานมาดึกๆก็ช่วยเลี้ยงหลานในวันที่ตัดสินใจหย่ากัน เราก็คุยกับผู้ใหญ่ก่อนซึ่งเขาก็เข้าใจ เพราะมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคนสองคนเอง ทางด้านแม่นกก็บอกว่าไม่ว่าลินดาจะอยู่ในสถานะไหนก็ตาม แต่หนูก็จะยังเป็นบุตรสาวของแม่เสมอนะ ซึ่งหนูไม่ต้องอธิบายอะไรเลย คุณพ่อคุณแม่เข้าใจทุกอย่าง เขาอยากให้เรายังคงสถานะความเป็นเพื่อนไว้ ซึ่งทุกวันนี้เราก็ยังติดต่อกันคุยกันเรื่องบุตรคลอด และสำหรับนกสินจัย เธอเริ่มเข้าวงการปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ได้ตำแหน่งนางสงกรานต์ของช่อง ห้า และไปประกวดมิสยังอินเตอร์เนชั่นแนลที่ฟิลิปปินส์ เข้ารอบ สิบห้า คน และเป็นนางแบบให้กับห้างไทยไดมารู โดยรูปร่างที่ส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร จากนั้นจึงเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ด้วยการถ่ายแบบให้กับนิตยสารหลายฉบับค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางทีมงานค่ะ